ก็มาซื้อคำ
หกล้อ
หกล้อ
หกล้อแก้เขา
หกล้อแกเขาเพิ่นจอดด่วนไปดิ
แล้วมันเบิดไอ้หน้าปังนี่แหละครับ
ใส่ ใส่เบื้องหน้าได้หน้านะ
มาครับมา
นี่เบื้องเบื้องหน้าได้หน้าก่อนดิ
มา มาเบิ่งทางหน้านะครับ
เว้ยเว้ยหลังมาได้หน้าได้หน้าเว้ยหลังมามีมีมีเบิร์ดเธอ
เออนี่เลยครับนี่เลยนี่เลยนี่เลย้เสือก็ยังบ่ขาดนะครับ
โอ มีเสือ เสือยังมาขาดหลายปีแล้ว
นี่รุ่นที่รุ่นที่ไหนล่ะเสือนี่โอ้โทษโทษลืมบอก
หลุม หลุมหลุม เปิดเบิ่งเครื่องดู
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไอ้ครับเดี๋ยวบอกกันครับ มันต้องกันเดี๋ยวผมขอไปกันแล้วเปิดให้ผมมือมือครับมือ
นะฮะ อ่า วิธีเปิด
ได้ออกมาก่อนครับ
เอาพยายามเปิดระวังหลุมระวังหลุมเก่าระวังหลุมเก่า
เอ้ยหลุมอีกแล้ว
แล้วเปิดจังไงล่ะเฮ้ยมือนึง
ใช่เออ หมอจอครับ
มาครับ เบิ่งครับ
ไม่ได้ตั้งใจมากเลยนะดิ เอาแยกมันเครื่องไทยนะเร่งเครื่องไทย
เครื่อง ครับ
โอ้มันมีไฟอยู่ของเขา
นี่
อ๋อ
ไหนบ้าเนี่ยเป็นไง
เป็นรถเป็นรถหกล้อครับ
อืม
ช่วงล่างน่าจะร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าจักรถ
หาครับ
ลอยแรงเออเออบนลอยแรงกับแปดห้าแล้ววะ โอ้เป็นเครื่องท้ายแปดห้า เครื่องท้ายแปดสิบห้าแรงเป็นหกล้อเนาะ
อะไรได้แล้วครับ
ได้แล้ววะ
นะครับไว้เบื้องเครื่องครับ
อ๋อเป็นเครื่อง สี่ บี บี หนึ่ง
เห็นไหม
เห็นแล้ว เครื่องติดวะสุเทีย
จิตครับ
ขับมาจอดได้ซื่นวะ
แม่นครับ
ได้ชาร์จได้สตาร์ทครบอยู่
ครับผม
เครื่องไม่ได้พังไม่ได้ห่างไม่ได้เพ่นวะ
แม่นครับเขาจะเปลี่ยนมาใหม่ครับ
อืมแต่เครื่องแต่แต่ยังก่อนเล่ม
อ๋อ
เยี่ยมเยี่ยมบ่มีครับ
ของเครื่อง
จอดจักปีเลย
หน้าปังไหม
เขาจะซื้อมาครับเขาจะซื้อมาแล้วเรามันพังแล้วเลยมาเปลี่ยนเครื่องครับ
เออ ซื้อมาจะใส่
มันจ่าครับ
โอ้รถคันนี้
แม่นครับ
เครื่องนี่ซื้อมาจะใส่บ่เนี่ย
เครื่องอยู่เชียงกงมันเอ่อบ่รู้ว่าร้านสองเขาเอามาได้ใส่ไหมครับ
เต้ แต่พูดแน่ๆรถมีทะเบียนอยู่แต่ว่าเครื่องไม่มีใบคุ้ม
แม่นครับผม
โอเค
แปดสี่หกสาม
เดี๋ยวแล้วก็ซ้อมมาครบเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพิกัดตอนนี้อยู่ไม่ไกลจากร้านนะครับห่างกันแค่ ห้าหกกิโลอยู่บ้านคอรามครับ
ทุกได้
<laughs> อยู่บ้านคอรามเฮ้ย
ลูกบัว
ลมบวกลมสองเทียบวกลมสองเทียบบวก
ตกลงกัน
เนี่ยมายามขึ้นเนาะมันก็จะประมาณนี้ มักตะหน้าหนาเลยนะ
เดี๋ยวลุยบังเสือแล้วบังเสือแล้วฟังแกว
เสียแล้วของแท้หน้าหนาของแท้อย่าให้เป็นหนาในเลย
มันได้อยู่ตึง
ติดอืแต่ว่าเครื่องกับเบิ้งมันแข็งอะ
แม่นแห้งดีเลยนะ
ก็แข็งแต่ว่าจักสิดีบ่ดีมันต้องสตาร์ท
ครับครับต้องสตาร์ท
แต่ว่าเบิ้งแล้วเนี่ยคือสิยากก็ต้องสตาร์ทหาบอกหาแบตมายามขึ้นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ป่า
แม่น คุยหมดอย่างนี้นานว่าแล้ว
เออหวยมาแดงดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 อีนี่บ่
นั่นพี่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 
เขามาเหยียบแล้วบ่
หยับหยับก่อนพี่
เหยียบก่อนมันเลยว่าถ้าแตก โอเคก็สรุปว่าเป็นอีซูซุนะครับเป็นอีซูซุช่วงล่างอีซูซุแปดห้าหกล้อนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง สี่ บี บี หนึ่งร้อยแรงฝาขาว คือจอดช่วงนาปังก็จะประมาณ ปีไก่เนาะ
ปีไก่
ปีไก่ เออ
แมนปลายปีไก่
เออ
อ่ะ
บ่แม่นบ่แม่นประมาณ
แม่นแม่นปะ
ประมาณเมษา
ประมาณเมษาหกเจ็ด
อ๋อ โอเคแมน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 
ประมาณเมษาเมษาปีไก่
งาน
โอเค
เมษาปีนี้แหละครับ
ติเอ้าเมษาบางไหนหันน่ะ
นี่ครับ
อ๋อสี่เดือน
ที่เดือนนี้ครับ
ติ
ประมาณ
แต่ว่าก็รถขับได้แล่นได้เนาะแบตเตอรี่มันมีอยู่แม่นบ่
นี่แต่ว่าเราบ่รู้เราถอดไปใส่ไหมครับ
เพิ่นถอดออกไปแล้วแต่ว่าเพิ่นเอาไปใส่นั่นล่ะ
อ๋อ ติ คือ โอ้ทะเบียน
ไปหมดแทงเลย
นั่นนี่
หกเจ็ดหกเจ็ดทะเบียนหกเจ็ด
หกใดหกเจ็ด อืม
จะความขึ้นมาไป
มาบ่อ่านทั่วไป
ก็บอกแจ้งว่าเราโทษแบบเลย
เต
ไปที่เราได้มาครับ
เห็นเราแจกอะไรอีก
นี่ละอยู่ทางว่าบ้าน
นี่นี่น้ำแข็งออกบ้านนี่แหละครับ
เต
ก่อนก่อนเพื่อนน้องมื้อนั้นแม่เสีย
เออ ก่อนเห็นน้อง
ก่อนเพื่อนน้องอันนั้นไหมที่เขาไปซื้อรถที่เพิ่นบัวมันตกฟังไหม
โอ้โอ้เข้าใจก่อนเข้าไปซื้อรถเก๋งคันดำ
ก่อนนั้นนั่นครับก่อนนั้น
โอเคครับผมเดี๋ยวจะไปเฮียนเพิ่น ครับ เป็นรถแก้เขาโอ้เม็ดเขายังยังอยู่ตัวนี้
นี่หลักฐาน
นี่หลักฐานอ่ะ
นั่น
หกล้อเดี๋ยวผมสิจ่ายไปเลยแต่ว่าสัญญาสัญญาผมไม่เขียนหรอกเอาสัญญาใจรถบ้านพี่น้องเรื่องเดียวกัน
เออ บ่ บ่บ่เขียนดอกก็ไปเขียนขายขายงัวซื่อๆดอก
โอเค น่า
เอาให้อามประกันกันเลย
เออหกล้อจอดอยู่ทงหน้านะ
จอดที่ตรง
เออแต่ว่าแบตเตอรี่สิมีหายอยู่
จบเลย
นี่
เออ
ตั้งแต่พ่อชาติไปอยู่
ขันบ่ถอดขันบ่ถอดบ่ได้ด้วย
ครับ ครับสองหมื่นเดี๋ยวผมสิจ่ายสดมาเลย
บ่ถ
เขา
หนึ่ง
เอา
เคยเอาไปแล้ว
สองสามสี่ห้า
ครับ
มันสิลาดนั่น
หกเจ็ดแปดเก้า
มันเอาไปแล้ว
บักอยู่นี่บ่ให้ขายเลยบักแก้วบ่ให้ขายเลยขายหนังขายหยังอยู่นี่แล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าเก้าเอ็ด
แกก็ผู้ใดมามาทำแบบ
เอานับเพิ่งพอ
ซื้อรถบ่
ครับผม สตาร์ทชึ่งเดียวติดครับ เดี๋ยวให้ทีมงานถอยออกมาครับวันนี้เราเอารถยกมาครับผมอันนี้เป็นรถยกปิกอัพแต่ว่ายกหกล้อช่วงสั้นได้นะครับพวกหกล้อเล็กแล้วก็สี่ล้อกลางยกได้ มีเบรกมีคาดว่าเราจอดเป็นปีละ สรุปว่าจะได้หัวหน้าเหยียบครับ
ขาดแข็งครับ
สวัสดี เอฟ ซี นะสลากเออบ่ค่อยได้รีวิวด่วนแล้วครับผม แต่ออกแต่ซ่องสีเป็นเรื่องดูอยู่แต่ซ่องมาวินบ่ค่อยได้ออกครับช่วงนี้ เพราะว่าบ่ค่อยได้รีวิวเลยพักเลย สรุปว่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายแต่ว่าต้องรอรถไถส้มมาดึงออกครับผม เราไม่กล้าใช้วินของเราเพราะว่าวินของเรามันถ้าเป็นรถปิกอัพรถเก๋งก็วินสบายอยู่ อันนี้มันเป็นรถหกล้อนะ เพื่อความปลอดภัยกลัววินแตกครับกลัววินแตกรถไถส้มลากออกดีกว่า สวยเจ้า อ่ะเอาดึงมาเลย อ่า ไปเลยไปเลยไปเลย ไปหักไส้ไว้นะหัวหน้าไส้ไว้นะ อย่าหักขวาไว้หลายเออ มันหักขวาไม่พ้น ไส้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  หักไส้ไว้ก่อน เออถอยมา มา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  ไส้มาไส้มาก่อน มันได้ตกหลองแล้วนั่น เออ เออ โอเค มามามา มาเลยมาเลย ไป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  ตกลงมานั่น โอเค สายชิดคักเถอะ โอเคพ่อ อ่ะ ต้องได้ใช้รถไถส้มนะครับเครื่องสตาร์ทติดเครื่องดีแต่ว่าเบรกคลัตช์แข็ง เหยียบไม่ลงคลัตช์ก็เหยียบไม่ลงเบรกก็เหยียบไม่ลง ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของทีมงานของรถยกของเรานะครับจะเข้ามา ถอยหลังมาสูบหน้าตรงนี้ใช่ไหม และหิ้วขึ้นเลยครับ อ่ายาวเลยยาวเลย
ยังไม่เป็นแห้งอยู่
พวกมันนี่ต้องได้เสริมคัสซี่ไหมนะเฮ้ย
จังหวะ
คัสซี่มาดำตั้งหัวสุดท้ายกลับขึ้นเลยพวกรถยกต้องดำทุกขั้น
ตัวรับน้ำหนักกันเนาะ
แมน ถอยถอย ก็เป็นการยกหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข็นเข้าร้านเดี๋ยวพัดร้านละสตาร์ทเปิดเบื้องเครื่องเบื้องหน้าเป็นใครเบื้องหน้า โอเคเราจะไปดูสภาพเครื่องที่ร้านของเรานะครับ เพราะว่าผมมาซื้อเมื่อคืน ประมาณสองทุ่มนะครับมาซื้อเมื่อคืน พอตื่นเช้ามาก็ให้หัวหน้าสอนมายกเอาครับผมไปเราค่อยไปดูสภาพเครื่องที่ร้านเรานะครับผม
แรงจริงๆครับรถยกคันนี้ยกได้ทั้งหกล้อนะ ไป วินใหญ่ด้วยนะครับ
<laughs> เออ นี่หนาขนาดไหมนะครับรถยกมา นี่หนา ยกยกมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอ้ไม่เกี่ยว
อ่ะ อ่ามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สตาร์ทเลย
เดี๋ยวว่างวะ ขาเข้าเกียร์ว่าอะไร
ถึงเดียวติด ขาดหกเจ็ด เราซื้อมาแล้วเรามายกเครื่องให้ไอ้ชัดยกให้ไอ้ชัดเป็นผู้ไปหาซื้อเครื่อง เปิดมาเติมมานั่น เปิดมาเครื่องออกได้ลูก โอ้เครื่องไม่มีไอเลย เปิดมาเติมน้ำมันเครื่องออกวะน่ะ โอ้เร่งไหม โอเค เปิดเปิด โอเคครับ เครื่องแน่นดีนะครับ ลูก ประกาศแยกนะครับแยกก็แยกยกก็ยกนะครับสำหรับเครื่อง ร้อยแรงคันนี้นะครับเป็นหกล้อช่วงสั้นเป็นยี่ห้ออีซูซุครับผมเป็นช่วงล่างของอีซูซุหกล้อแปดห้าเป็นเครื่องอีซูซุร้อยแรงสี่สูบนะครับร้อยแรงฝาขาว สี่ บี บี หนึ่ง ครับผมถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาเครื่องไปใช้งานก็ลบมาเลยครับเดี๋ยวผมยกให้เดี๋ยวผมถอดให้อยากได้เฟืองท้ายไปใช้งานเดี๋ยวผมตัดให้คานหน้าก็แยกหัวเจ๋งก็แยกยกก็ยกนะครับผม สำหรับคันนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ